ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ไหนนะครับ คุณแม่
แสมสารอีกแล้ว
โอ้สมัยสารอีกแล้ว
แล้วใครมาด้วย
ครับผมพี่เปาปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดเทอมใหญ่เรียบร้อยแล้ว เอ่อทักทริปทักเอ้ยทักทริปก่อนที่จะเปิด summer นะแม่เนาะ
อืม
ไปครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวที่เปิ้ลโฮมสเตย์แสมสารนะครับ วันนี้เรามาตกปลาตกหมึกกันครับผม
แม่มากินหมูกระทะ
โอ้ยไปกันครับ ไปรีวิวห้องพักกันดีกว่าครับว่าที่เอ่อบ้านเปิ้ลเป็นยังไงบ้างครับผม
ไปกันเลย
บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับ มีอยู่แค่กรุ๊ปเรากรุ๊ปเดียวนะครับ ผมมีห้องพักอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะมีพัดลม มีโต๊ะกินข้าวครับ แล้วก็จะมีตู้เย็น นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องครัวให้เราเลยนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว เป็นจาน กระติกน้ำร้อนครับ แล้วก็ที่ล้างจาน ไปดูห้องน้ำกันครับ นี่เลยครับผม สะอาดสะอาดเลยครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับผม ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันครับผม ครับสำหรับด้านบนห้องพักนะครับ ที่พักนะครับจะอยู่ชั้นสองนะครับ กับบรรยากาศวิวนะครับ นี่เลยครับผม กระจกบานใหญ่ๆ มองเห็นฝั่งนู้นครับ ผมสวยมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็ พักสามคน มีที่นอนเสริมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลากันดีกว่าครับผม ครับสำหรับด้านหน้าของที่โฮมสเตย์นะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกของเรานะครับ ผมนี่เลย เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยครับ ผมมีถังขยะนะครับ มีเตานะครับ เตาปิ้งย่างนะครับ กระทะสวิงตักปลาตักหมึกนะครับ ผมกระติกน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เบาะรองนั่งเก้าอี้นะครับ มีกระติกนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ครบเลยเครื่องครัว ไม่ว่าจะเป็นเขียงเป็นมีดเป็นแก้วนะครับ แล้วก็จะมีที่ล้างจานนะครับ อยู่ด้านหน้าฝั่งนี้เลยนะครับ ผม ก็จะมีโต๊ะนะครับ ให้เราเลยนะครับ บอกตรงๆนะครับ ที่นี่ ผมแนะนำอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับ พี่ๆน้าๆนักตกปลาสายพ่อบ้านชิวๆนะครับ หรือว่าจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำได้นะครับ ที่นี่น้ำใสมากครับ ผม นี่เลย ใสๆเลยครับ นี่นะครับ กับบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ ของเปิ้ลโฮมสเตย์นะครับผม โต๊ะเย็นๆ เครื่องดื่มเย็นๆ หมูกระทะ ผมบอกเลย โคตรฟินนะครับ กับบรรยากาศนะครับ นี่ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้น้ำก็ลงเต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเย็นๆดีกว่าครับ ค่อยมาตกกันครับผม พักเอาแรงกันก่อน เดี๋ยว วันนี้ช่วงเย็นเราเราไปสั่งหมูกระทะนะครับ มากินกันนะครับ ครับก็หลังตกไปเรื่อยๆครับตกเล่นๆครับแล้วก็ตกปลาเล็กนะครับแล้วก็เอามาหั่นเล็กๆครับผมประมาณสัก ข้อสองข้อเนี่ยครับแล้วก็ ตีออกไปครับผมมีอาการอยู่สองรอบครับผมใช้สาย shock leader ประมาณสัก เบอร์สามสิบปอนด์นะครับ ขาด เรียบร้อยครับผม ลากยาวแป๊ดเลยผมกำลัง กำลังจะเดินไปจัดหมูกระทะหันหลังไม่ทีนึงมันวิ่ง ป๊าด วัดฟึบหายเรียบร้อยครับ ไม่ติดครับขาดเลยครับผมช็อคขอเบอร์สิบสอง เรียบร้อยไปแล้วครับผม นี่เลยนะครับ กับบรรยากาศ ที่บ้านเปิ้ลโฮมสเตย์นะครับอีกหนึ่งที่นะครับ ผมว่าในแสมสารผมว่าที่นี่บ้านหลังนี้ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ แต่เห็นไอ้สากอะมันไล่ลูกปลาฝั่งนู่นตรงทุ่นนะครับตรงทุ่นทุ่นฝั่งนู่นนะครับก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า หินโขดหินนะครับฝั่งนู่นแกบอกตี น้องตีเข้าไปเลยตีไปใกล้ๆเลยผมก็เลยลองตีไปดูครับ นี่เลยครับ เมื่อกี้สักครู่นี้ก็มีอาการวุบลงไปหนึ่งแล้วก็หาย นี่เลยครับผม ใกล้ๆกันก็เปิดไฟล่อมือกันแล้ว สำหรับหมูทะนะครับร้านนี้นะครับพี่เปิ้ลแนะนำมาว่าอร่อยมากๆครับเดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะให้เยอะไหมเนาะ ครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ เป็นยังไงครับคุณแม่ ที่นี่โอเคไหมครับที่พัก
บรรยากาศดีเหมือนเดิมแสมสารพักที่ไหนก็ดี
พี่เปาเป็นไงโอเคไหม
ดีครับ
อืมนี่แหละครับกับบรรยากาศเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ พี่เปิ้ลเปิด ไฟเรียบร้อยแล้วครับผม ไฟเขียวๆไปทั่วแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ลูกชิ้นอะไรมันอยู่ข้างล่าง
แล้วก็เราก็จะมาหาแต้มแรกของเราใช่ไหมคุณแม่
ไม่ใช่ยังไม่ได้อีกมีหมดวัน
ฮะ มันจะโดนจะปลาใหญ่ลากไปแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไร นั่นดิ ไปครับกินข้าวกันครับ
ไหนลูกชิ้น
พี่เปา หมึกตัวแรกของเรามาแล้วนี่ใสๆเลยกินซาซิมิแม่ลูก
ไอ้นั่นน่ะ
นี่แม่
ตัวหน่อยเลย
ตัว <laughs> อันนี้อันนี้ผมใช้โยชิคลี่หนึ่งจุดห้านะครับโยโยกับหมึกตัวเท่ากันเลย นี่เลยครับผมหมึกแสมสาร มีตัวนะครับผม เรียบร้อยปลาเก๋าไอ้เปา เก๋ากิน แต้มสองมาแล้วครับ เก๋าสวยๆเลยครับผม นี่เลย เอาปิดเปล่า หลังจากที่เราตกกันไปสักพักนะครับผมแต้มนี้นะครับถึงก็ต้องลงไปเอาปูขึ้นมานะครับ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นปูม้านะครับ
วงเล็บคือปูเหลือ
ไซส์ใหญ่มากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่เปิ้ลเจ้าของโฮมสเตย์นะครับเดินมาบอกว่าไม่เคยมีลูกค้าคนไหนที่ตกได้ปูม้าตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้เอาสวิงมาครับผมทริปนี้อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ก็เลยลงไปตักขึ้นมานะครับผมไซส์สวยมากๆนะครับสำหรับปูม้าตัวนี้นะครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับที่ตกปูม้านะครับ
ถ่ายนานแล้วเนี่ย ก็ตอนนอน ก็ถ่ายนานแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นเนื้อปลานะครับ หรือเนื้อปลานะครับมาหั่นนะครับ เป็นประมาณสักสองนิ้วนะครับ แล้วก็เกี่ยวนะครับขอ เบอร์สิบสองนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ตีเข้าไปนะครับ ใจจริงๆนะครับ คิดว่าจะเป็นพวกปลามากินนะครับ แต่ที่ไหนได้ปูนะครับ เข้าเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ไม่มีวิธีที่จะเอามันขึ้นมานะครับ เพราะว่าพอมันกินปุ๊บพอพอผมใส่กระดิ่งนะครับ ลากปุ๊บ แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ฟุกมากๆนะครับ กินเต็มปากเลยนะครับ ผมนี่เลยครับ ตัวใหญ่มากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
อันนี้มันอะไรนะออสเตรเลียเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
นาๆนะครับ มีวิธีนะครับ ถ้ามาแสมสารหรือมาพักที่นี่นะครับ ลองหาวิธีนะครับ มาตกปูม้าดูได้นะครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ผมสำหรับอาหารเช้าที่นี่นะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มทะเลนะครับ ผมแล้วก็จะมีขนมถ้วยให้เราด้วยนะครับ ผมกินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่าครับ ผมก่อนไปก็เดี๋ยวเติมพลังนะครับ กับพี่ชโลมนะครับ กาแฟ รถเข็นนะครับ ผมวันนี้นะครับ แกมาถึงที่เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับเผื่อพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับมานะครับ โทรเรียกแกได้นะครับ แกมาบริการถึงที่นะครับ ไปนะครับหลังจากที่เรา กินข้าวกินกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมวันนี้เราก็มาเจอฝูงปลาเต่านะครับ กับปลาสลิดนะครับ นี่นะครับก็จะมีน้องๆนะครับ หลานหรือลูกนะครับ ของพี่เปิ้ลนะครับ มาตกปลากับเรานะครับ ไซส์ปลาเต่าที่นี่นะครับ ถือว่าไซส์สวยๆเลยนะครับ ตกนะครับ อย่าลืม signature ที่นี่นะครับ เอาปลาท่องโกนะครับ มาตกนะครับสำหรับปลาเต่านะครับ แล้วก็เอาขนมปังนะครับ มาล่อกันก่อนนะครับ ผมส่วนสลิดหินที่นี่ก็ไซส์สวยนะครับ ผมนะครับก็เอาข้าวสวยนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ มาล่อนะครับ เพื่อจะอ่อยนะครับ ให้มันเข้ามานะครับ ไซส์ที่นี่ถือว่าสวยมากๆนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ผมสำหรับปลาสลิดหินแล้วก็มีใบหนุนด้วยนะครับ ส่วนที่ผมได้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปลาสลิดหินนะครับ ไซส์ค่อนข้างกำลังตึงมือเลยนะครับ นี่เลยครับ ผมแรงดีมากๆนะครับ ไซส์กำลังทอดเลยนะครับสำหรับไซส์นี้นะครับผม สำหรับการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่เปิ้ลแนะนำไว้นะครับ เบอร์โทรนะครับ
เอ่อพี่เปิ้ลครับเอ่อเบอร์โทรติดต่อของที่นี่ใช้เบอร์โทรอะไรครับ
อ่าศูนย์เก้าแปดแปดหกเก้าห้าแปดหนึ่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็เพจ Facebook เหรอครับ
Facebook ก็เปิ้ลพิทักกร
ครับแล้วก็บ้านดำล่ะครับไอแอป TikTok มีไหมครับ
TikTok เอ่อ TikTok ก็ ชื่อเอ่อน่าจะเปิ้ลพิทักกรเพราะว่าพอดีลูกสาวทำ
อ๋อครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างของที่นี่นะครับก็จะมีเอ่อของฝากนะครับพี่เปิ้ลก็จะมีของฝากด้วยก็จะเป็นปลาหมึกไข่ใช่ไหมพี่เปิ้ลเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับ เป็นหมึกไข่นะครับผมเมื่อวานผมลองชิมมาละ อร่อยมากๆครับผม นี่เลย ซื้อซื้อไปฝากคุณยายที่บ้านอีกสักกิโลหนึ่งนี่เลยนะครับ
ทริปนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราได้ทำคลิปต่อไปนะครับ อีกหนึ่งที่นะครับสำหรับแสมสารนะครับ บ้านพี่เปิ้ลโฮมสเตย์นะครับ อีกหนึ่งที่นะครับที่แนะนำนะครับ บอกเลยที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับสำหรับสายพักผ่อนนะครับผม